ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอาครีมไปย่างครีมย่างอีกนะไม่ย่าง โอ๊ย ทำไม่ได้
ด้วยนะคะอยากฟังเพลงไหนเพลงอะไรให้เกียรติแนะนำเพิ่มเติมมาได้นะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลฝากพี่ๆพนักงานเราเพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยจ้า
ยำหอย
ฉันนั้นรักเธอยังไง ได้ ไม่ใช่ฉัน แค่อ่อนไหว อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆได้รู้สึกดี ที่มีเธอ
ยำอะไร
แค่เพราะหัวใจมันบอกอาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้อง พอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆ ต้องการให้เจ็บแค่ไหน ยังไม่พอใช่ไหมฉันยังไม่เจ็บเท่าเธอต้องกา
มือหรือยัง
ร สงสา
กินบรอกโคลีวะ
รกันหน่อยได้ไหม
คนละชิ้นเอาวะ
ใจ มันรับอีกไม่ไหว เมื่อจะมีรักใหม่ คุณหนุ่มกะลาผลงานเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้วนะ
เผื่อใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย ฉันอาจตกเป็นจำ
คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าที่สิ่งที่มี
ตามให้พี่น้ำ